ทุกคนวันนี้เราจะมา ป้อนนม SugarGlider ก็คือมันจะเป็นเหมือน บินได้กระรอกบินได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าป้อนนมแล้วเนี่ยมันจะกินนมยังไง
กินกล้วยอะไรได้บ้าง เอากินกล้วยน้ำว้า เขากินนมไอ้ยกิน
ตอนป้อนก็ต้อง ค่อยๆจับ แล้วก็แบบเราต้องเอาไปตรงปาก รู้สึกหลังป้อนนะคะ ก็ พอเราป้อนใช่ไหม เราต้องแบบเหมือนเราไม่ได้ถืออะเหมือนเขาจะอยู่บนมือเราแบบเนี้ย เราก็แค่ลองแล้วเราก็เอาแบบ เอา ขวดนมอะเอาไปตรงปากเขาแล้วเราก็บีบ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 แต่ว่าต้องค่อยๆบีบก็สนุกดีค่ะ แต่ว่าแบบว่ามันตื่นเต้นอะกลัวหล่น ค่ะนั่นเลยค่ะ
Twinkle, twinkle, little star.